ผมชื่อเด็กชายกฤษดาผลเลื่อยครับ
มาตัดผมทรงอะไรครับ
ทรงที่แบบเป็นนักเลงครับ
ทรงเป็นนักเลงมันก็ตัดยากนะแต่ว่าเอาทรงกากบาทกลางหัวเลยเนาะ
ครับ
เอาเป็นเครื่องหมายคูณเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะรับ ตอบสนองครับกึบข้างหน้านี้ก่อน เพื่อให้มันเป็น มุม นะครับช่างอ้อนบาร์เบอร์เขาสั่งทรงกากบาทกลางหัวทรงนักเลงผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็ต้อง ไม่เอาให้เป็นนักเลงหรอกเพราะว่ามันเป็นคนที่ดีอยู่แล้ว ก็เอาปัตเตอร์เลียนติดกับมุมนี้เลย กากบาท ทรงกากบาทกันนะครับเนี่ย ทรงกากบาทเนี่ย
เอา ตีนพ้นหู
ครับนี่นะครับโดยที่ว่าผมเอา
อะไรวะ
ครับเอาให้หล่อเลยครับนี่ดูวิธีการวางมุมนะครับ
เนี่ย
จากมุมนี้มา หลังใบหู แล้วก็มองมุมมากลางหัวดูนะครับ
ตัดเป็นหน้าม้า
ครับ ด้านข้างมันก็เป็นอย่างนี้เลยครับทำมุมให้ได้ ตรงกากบาท ครับนี่ ทำมุมให้ได้
แล้วหนูจะตัดตรงไหนลูก
ไม่ตัดครับ
ตัดทรงกากบาทครับ
โอ้เฮ้ย
ตัดทรงกากบาท
มันต้องตัดหน่อยดิ
ไม่ตัด
ตัดทรงกากบาทขอเชิญนายออกดูเดี๋ยวจะขอเชิญท่านผู้พันเดินเข้ามาเพื่อเป็นสักขีพยานให้หน่อยครับเชิญครับ
โอเค
แล้วผมจะหวัดดีชาวเน็ตให้หวัดดีชาวเน็ต ชาวเน็ตเขากำลัง
โอ้สวย
มันเป็นทรงแปลกประหลาดที่สุดเนาะ
สวย ครับครับ โอ้สวยมากเลยดิ
มาจาก เขมรเนาะนี่
ครับ
ดูหน้าตาเหมือนเขมรไหม
เยี่ยมเลย
ครับนี่โอ้ตัดทรงแบบนี้
เดี๋ยว
ครับ
ตัดแล้วได้เป็นคนไทยขึ้น
ขอขอบคุณชาวเน็ตทุกคนแล้วก็ท่านผู้พันคนนี้ท่านเป็นคนดีแล้วก็พาเด็กมาตัดทรงกากบาทซึ่งเป็นทรงแปลกประหลาดสวัสดีปีใหม่เลยสวัสดี
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
ทุกคน นะครับ
ผมดูดบุหรี่อยู่
ครับครับผมครับ นี่ดูนะครับทรงกากบาทของช่างอ้อน
สวยสวยสวย
ดูมัน
ช่างอ้อนตัดเสร็จแล้วครับ ทรงกากบาท
บุหรี่นะ
ให้เป็นรูปวงกลม
เอา
ขอเดาครับ
เดี๋ยวยังก่อนให้เสร็จก่อน
ได้ดูได้มันดี เรายังไม่ได้
ยังเด็กอยู่ยังเล็ก
มีงานทำเรายังไม่เรา มันสิ้นเปลือง พ่อแม่ต้องเสียตังค์ ไปดูดไป
ครับ
ไม่ทำจะไปดูดเลยเลิกได้ก็เลิกลูก ยัง
ฉายาของเด็กนี่ก็เป็นเด็กบอยสเกลแหละครับชื่อทรงบอยสเกลให้เป็นหน้าผากอย่างนี้
มาเนี่ย ไปแล้วไม่ต้องกลับมา อยู่ชลบุรี
ให้ได้มุมหน่อยนึงตรงนี้ให้ได้มุมนิดนึง
นี่มาสงกรานต์ มาไม่สงกรานต์ปีใหม่
อย่างนี้ อย่างนี้
นี่จะมาให้ตาออดแก
นี่
ตัดไถๆขึ้นให้หน่อย
ครับผม
ตัดใหม่ไงผม
ครับ
ตาก็อยากจะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะมาให้ตาออดที่ตัด
ครับ ครับนี่เสร็จแล้วนะครับนี่ผมจะสรุปให้ดู
ตาเมาแล้วนะ
เป็นอย่างนี้นะครับทรงกากบาทดู
เยี่ยม
เดี๋ยวดูก่อนครับทรงกากบาทเนี่ยดู ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เขาตามใจเขาแหละครับ ด้านหลังด้านหน้าเนี่ยผมก็ถ่ายให้ดูนี่
<laughs> โอ้ไลฟ์สดไลฟ์สด
ดูนะครับด้านหลังก็ให้เป็นรูปตัวยูตัวยูคว่ำ อันนี้ก็ตัวยูหงาย
เนี่ยปีใหม่แล้วไม่กวาดออกมั่งเนี่ย
ครับ ครับครับเอาไว้ทำพรมเอาไว้ทำพรม
โอ้ต่อไปมันจะนุ่มไปหมดเลยไปทำเป็นพรมปูเลย
มันจะนุ่มมันจะนุ่มมันเป็นพรมเลยครับ ครับเอาขอบคุณชาวเน็ตดิ
<laughs>
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
ผมหล่อไหม
ใช่ไหมครับ
เยี่ยม
ยิ้มหน่อยนึง นี่ขอบคุณครับ
ถ้าหล่อลูกหล่อมาก